เกรดรถใครอะคันนี้
มีลูกค้าเอารถมาขายครับ
เอารถมาขาย เกรดว่ารถอย่างเงี้ยมันจะเหลือสีเดิมบ้างไหม
ผมว่าไม่น่าจะสีเดิมครับเพราะรถมันเก่าครับ
เดี๋ยวเฮียจะเช็คภายนอกให้เกรดดูก่อนเลยนะว่ารถมันเคยทำสีตรงไหนบ้างนะ เอาชิ้นแรกเลย แน่นอนฝากระโปรงทำสีแล้วแบบเร็วๆเลยนะเกรดนะเอาแค่1 นาทีเสร็จเลย อันนี้สีเดิม111ไมครอน เฮ้ยอันนี้ก็เดิม อันนี้ก็เดิม107ไมครอนเอง อันนี้เกรดมีเบียดเลยอันนี้มีเบียดแน่นอน500กว่าไมครอนเลย ชิ้นนี้มีเบียดแน่นอน เดี๋ยวดูฝากระโปรงท้ายนี้ อันนี้ก็ทำสีแล้ว227ไมครอนมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างเลยดูสิมันจะมีสีเดิมบ้างเปล่า อันนี้ก็ทำสีละ164ไมครอน อันนี้ก็ทำสีละ164ไมครอนเหมือนกัน อันนี้ยังเดิมอยู่128ไมครอนเฮ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะยังเหลือสีเดิมบ้างนะไม่ทำสีทั้งคันนะ อันนี้ก็สีเดิม107ไมครอน เกรดถือว่าใช้ได้นะว่ารถเก่าขนาดนี้นะ ยังมีสีเดิมอยู่บ้าง ท่านผู้ชมครับ กรุณากดแชร์ กรุณากดติดตามเดี๋ยวคลิปที่2เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูว่าวิธีการดูรถชน ดูอย่างไร กรุณาติดตามนะครับ